สวัสดีครับ เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับ ครับก็มาตาม ผลออกนะครับวันที่ เจ็ด เดือน สิบสอง พศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นะครับกับแนวทาง ลาวทีวีลาว hd แล้วก็ลาวสตาร์นะครับ ครับแนวทางก็เป็นการคิดและการคำนวณนะครับนำผลที่ออกแล้วนะครับมาคิดมาคำนวณวิเคราะห์หาเลขเด่นนะครับจากศูนย์ถึงเก้า คัดให้เหลืออยู่แค่สองตัว ที่มีโอกาสมามากกว่าตัวเลขอื่น ฉะนั้นการนำแนวทางไปใช้นะครับย่อมมีความเสี่ยงเพราะเราไม่ทราบนะครับว่าผลมันจะออกอะไร เป็นเพียงการวิเคราะห์ตัวเลขน่าจะเป็นไปได้เท่านั้น ก็ขอให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโปรดใช้วิจารณญาณในการรับชม แล้วก็มาดูผลนะครับสำหรับแนวทางลาวทีวีผลออก เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับ เจ็ดหนึ่งหนึ่งสองศูนย์ นะครับก็วันนี้จับให้ เก้าศูนย์แปดศูนย์ เนาะออก สองศูนย์ นะครับเพราะว่าเลขเด่นของผมมันหลุดนะครับ เลขเด่นหลุด ในวินก็มีแค่เลขสอง กับเลขหนึ่ง นะครับแต่ว่ามันไม่มาด้วยกันเนาะ ก็จับให้แปดหนึ่งออกเจ็ดหนึ่งหนึ่ง ครับก็ถือว่าแนวทางลาวทีวีวันนี้หลุดนะครับ กลับไปกันต่อที่ ลาว hd นะครับลาว hd ผลออก สามเก้าเจ็ดแปดหนึ่งนะครับสามเก้าเจ็ดแปดหนึ่ง ก็ชุดวินก็มีหนึ่งกับเจ็ด นะครับแต่ไม่เข้าคู่นะครับหนึ่งไปล่างเจ็ดไปบน นะครับแล้วก็มีเลขสาม เลขหกกลับหัวนะครับ ส่วนเลขเด่นนะครับไอ้สี่กับหนึ่งเน้นที่สี่ สี่ไม่มาเนาะก็มาที่เลขหนึ่ง ใครนำหนึ่งไปวิ่งไปลูดนะครับก็ถือว่าเข้านะครับ ส่วนตัวเจาะ เนาะเน้นให้ที่เลขสี่ก็ไม่มาเนาะส่วนตัวเจาะตัวกันนะครับ จับให้ที่หนึ่งเจ็ด ออกหนึ่งแปดแปดหนึ่งเนาะ ครับแล้วก็เก้าเจ็ด นะครับ ก็ถือว่าเข้าวิ่งโลดนะครับสำหรับแนวทางนะครับ สี่กับหนึ่งนะครับ กลับไปต่อที่ลาวสตาร์นะครับลาวสตาร์ออกหกห้าสี่สี่เจ็ดนะครับ หกห้าสี่สี่เจ็ด จุดวินก็มีหกกับห้า แต่ไม่มีเลขสี่ มีเลขเจ็ดแต่ไม่มีเลขสี่ นะครับ ก็เอาสี่มาตัวเดียวนอกวินนะครับเลขสี่มาตัวเดียวนะครับ ส่วนเด่นวิ่งโลดนะครับก็เข้าที่หกเนาะตัวเน้นไม่มานะครับหกก็ไปวิ่งอย่างเดียวนะครับวันนี้ ไม่โลดนะครับเข้าหกวิ่งอย่างเดียว ครับก็ถือว่าแนวทางวันนี้ก็ถือว่าค่อนข้างที่จะหลุดมากกว่าเนาะนะครับทีวีก็หลุดนะครับ ส่วน HD กับลาวสตาร์ก็ HD เข้าวิ่งโลดนะครับลาวสตาร์ก็เข้าวิ่งเนาะ มันไปอยู่ในตำแหน่งที่ไม่สำคัญนะครับ ก็หกห้ามีในชุดวินนะครับแต่ไปอยู่ด้านหน้าเนาะ ครับก็แนวทางไหนหลุดนะครับผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านด้วยนะครับ ส่วนท่านใดที่ได้วิ่งลูดนะครับก็ถือว่า เข้าแค่ HD เนาะกับลาวสตาร์แต่ใครเล่นเล็กวิ่งนะครับ ก็ก็มาตามกันต่อเนาะนะครับทุกแนวทางเนาะมีเข้ามีหลุดนะครับแนวทางไหนหลุดผมก็ต้องกราบขอโทษขออภัยสมาชิกทุกท่านนะครับส่วนแนวทางไหนเข้านะครับผมก็ขอแสดงความดีใจกับสมาชิกนะครับที่ท่านได้ด้วยนะครับ ก็มาตามกันต่อในวันที่ วันที่แปดนะครับ วันที่แปด เดือนสิบสอง สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับ เรามาดูลาวทีวีนะครับ ลาวทีวีวันนี้ชุดวิน ศูนย์ห้า อ๋อเดี๋ยวผมยังไม่ได้เขียนเลยนะครับ ลาวทีวี จุดวินนะครับศูนย์ห้า สามเจ็ด หนึ่งสี่ ครับสามเจ็ดหนึ่งสี่ วันนี้เลขเด่น <coughs> เลขเด่นผมให้ที่ศูนย์กับห้านะครับ เลขเด่นให้ศูนย์กับห้า ก็เจาะไอ้ที่ เลขศูนย์ก่อนเนาะ ศูนย์ห้า ศูนย์หนึ่ง แล้วก็ศูนย์สี่ ผมเลือกจับในชุดวินนะครับผมเลือกจับในชุดวิน หากท่านใดต้องการทั้งหมดก็เอาไปวินได้เนาะก็จะเป็นศูนย์ สาม ศูนย์ เจ็ด ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สี่ ส่วนห้าก็จะเป็นห้า สาม ห้า เจ็ด ห้า หนึ่ง ห้า สี่นะครับส่วนห้าศูนย์ผมจับให้แล้วนะครับ <coughs> เลขเด่นมาด้วยกันนะครับ ส่วนอีกสองชุดนะครับ ก็จะเป็น ห้า หนึ่งกับห้า สี่ กับสำหรับแนวทางลาวทีวี นะครับ เรามาดูสามตัวกันนะครับ สามตัวจับให้ที่ สามศูนย์ห้ากับเจ็ดศูนย์ห้านะครับ สามศูนย์ห้า กับเจ็ด ศูนย์ห้า กับสำหรับแนวทางนะครับ อันนี้ถามว่าผมชอบชุดไหนผมชอบ ผมชอบสองชุดนี้นะครับ ห้าศูนย์กับห้าหนึ่งนะครับ ส่วนท่านใดต้องการเพิ่มเติมจับในชุดวินนะครับ ไปกันต่อที่ ลาว hd hd ชุดวินวันนี้ได้ แปดหกศูนย์ สองสามห้า ส่วนเลขเด่น แปดกับหก นะครับเลขเด่นแปดกับหก เรามาดูตัวเจาะ เจาะไอที่แปดสอง นะครับแปดสองนะครับ แล้วก็แปดห้า แปดหกผมจับแล้วนะครับ เลขเด่นมาด้วยกัน อีกสองชุดนะครับก็จะเป็นหกศูนย์ หกศูนย์ ผมจับ นะครับก็กันชุดหนึ่งนะครับก็จะเป็นกลับหัวนะครับเก้าศูนย์ ส่วนสามตัวนะครับสามตัวก็ เก้าแปดสอง เจ็ดสองเก้า เจ็ดสองเก้าเป็นตัวกันนะครับก็ไม่มีอยู่ในชุดวินนะครับ ซึ่งเลขเก้าผมก็ ตัวนี้นะครับกลับหัว แต่ว่าวันนี้ผมชอบชุดไหนนะครับผมชอบ ผมชอบชุดนี้นะครับ แปดสอง นะครับ แปดสองกับแปดห้า กลับไปกันต่อที่ลาวสตาร์ ลาวสตาร์วันนี้ชุดวิน หกสี่ ศูนย์เจ็ด แปดเก้า เน้นไปเลยนะครับ ลาวสตาร์เลขเด่นนะครับ นี่หกกับสี่ นี่ผมยังชอบเลขหกอยู่นะครับเน้นไปที่เลขหก ก็จับให้ทั้งหมดหกชุดนะครับ ไล่จากเลขหกก่อนเนาะ หกแปด หกเก้า หกศูนย์ ส่วนเลขสี่เหมือนกันครับสี่แปด สี่เก้า สี่ศูนย์ สามตัวสามสามตัวสองชุดนะครับ เจ็ดแปดสี่ เจ็ด แปดหก นะครับเน้นในที่เลขหกก็ มีสามชุดนะครับหกแปดหกเก้าหกศูนย์ แต่ถามว่าผมชอบชุดไหนผมชอบชุดสองชุดนี้นะครับวันนี้ หกแปดกับสี่แปด ครับใครที่รับแนวทางก็แคปเอาไว้นะครับ ครับท้ายนี้ผมก็ขออวยพรนะครับให้สมาชิก เอฟ ซี และท่านผู้ชมที่เข้ามาติดตามรับชมทุกท่านนะครับโชคดีนะครับในวันที่ แปดเดือนสิบสองพศสองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ดนะครับขอให้โชคดีทุกท่านนะครับหยิบจับตัวไหนไปใช้นะครับก็ขอให้เข้าขอให้ถูกนะครับ ครับเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับคลิปนี้สวัสดีครับ